พูดได้ดีนี่ พวกคุณนี่เหมาะสมกันจริงๆเลยนะ ถ้าเป็นจริงตามที่บอสไช่กล่าว อย่างนั้นคนจนที่ฆ่าคนหรือทำความผิดก็ล้วนแต่น่าเห็นใจกันหมดสินะ เพราะความยากจนจนหมดหนทาง ถึงจะทำอะไรลงไปก็มีเหตุผลให้น่าเห็นใจนี่นา ที่นี่มีกล้องวงจรปิด ถ้าบอสไช่สนใจก็ลองไปเปิดดูย้อนหลังก็ได้ จะได้รู้ว่าพวกเราไม่ได้ทำอะไรผู้หญิงคนนี้ เป็นผู้หญิงคนนี้ต่างหากที่วิ่งตามมาคุกเข่าอ้อนวอน พวกเรายังไม่ทันได้ยื่นมือออกไปช่วยพยุงด้วยซ้ำก็ถูกบอสไช่เข้าใจผิดขนาดนี้แล้ว หากยื่นมือออกไปช่วยพยุง งั้นพวกเราก็คงจะกลายเป็นคนร้ายที่ไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธอะไรเลยได้ละมั้ง เป็นที่ฉันต้องการขอโทษเองเรื่องราวในปีนั้น ฉันเองที่เป็นคนผิด ผมบอกตั้งกี่ครั้งแล้วว่าคุณไม่ได้ทำอะไรผิด ใช่เฉิงหยาง ถ้าตอนนั้นชิงอิงไม่ได้ยอมความ ตอนนี้อู่อี้ซูคงนอนกินข้าวแดงอยู่ในคุกไปแล้ว หมายความว่ายังไง ความหมายของฉันก็คือสิ่งที่อู่อี้ซูทำลงไป ถูกหรือผิดก็หาว่ากันไปตามกฎหมาย นายจะใช้ความรู้สึกส่วนตัวมาตัดสินไม่ได้ ชิงอิงไม่อยากขุดเรื่องในอดีตขึ้นมาพูด เรื่องนี้ก็ดีต่อตัวของคุณอู๋เองไม่ใช่เหรอ ส่วนนายถ้าสงบปากสงบคำไม่ได้ ก็กลับไปคิดทบทวนที่บ้านตระกูลไช่เสีย ชิงอิงเป็นผู้หญิงของฉัน ถ้าฉันโมโหแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนายจำให้ขึ้นใจก็แล้วกัน ตระกูลไช่ยื่นฟ้องล้มละลายตั้งแต่เมื่อห้าปีก่อน ตอนนี้ที่เรายังสามารถมีหน้ามีตาอยู่ในวงการธุรกิจได้ เป็นเพราะการช่วยเหลือจากเจียงหมิงเหวียน เรื่องราวของตระกูลไช่เป็นเรื่องน่าอับอายที่ไม่อยากพูดถึง เจียงหมิงเหวียนก็ไม่เคยหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูด วันนี้กลับยกเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดเพื่อข่มขู่เรา เห็นได้ชัดว่าเขาทำเพื่อผู้หญิงคนนั้นโดยไม่ไว้หน้าความเป็นเพื่อนของเราเลย ดี เจียงหมิงเหวียนดีมาก ใช่เจียงหยางที่เป็นคนบ้าดีเดือด ฟ้าไม่กลัวดินไม่กลัวแบบเขา แต่ทำไมอีแค่คำพูดไม่กี่ประโยคของเจียงหมิงเหวียนกลับทำให้เขาพ่ายแพ้ได้ขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะคำพูดของเจียงหมินเวียน เราเองก็ลืมนึกถึงไปเลย กระทั่งคอนโดตึกนี้ก็เป็นชื่อของเจียงหมินเวียน แต่เพราะเรามาบ่อยจนโอนมาเป็นชื่อตัวเอง เป็นอะไรไป ไม่รู้ว่ามาคิดถึงเรื่องพวกนี้ตอนนี้มันดีหรือไม่ดีกันแน่ ตอนนี้เขาโมโหเอามากๆ แล้วคนที่ทำให้เขาโมโหก็คือคนที่เขาไม่สามารถจะถอยให้ได้ งั้นฉันกลับก่อนนะ แค่กอดสักนิดก็ไม่ได้เลยเหรอ อีอี้ซู คุณก็รู้นี่ว่าผมไม่มีทางทำอะไรเกินเลย ราวกับว่ามองเห็นตัวเองตอนที่อยู่ต่อหน้าเจียงหมินเหวียนในสมัยก่อน ใช่เจิ่งหยางเป็นเพลย์บอยตัวจะขาด เขาจริงจังต่อความสัมพันธ์กับฮูหยีซู แต่ไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่ทำลุ่มล่ามกับผู้หญิงคนอื่น หูอี้ซูเองก็ไม่ได้มีเพียงคนเดียวอย่างน้อยมีผู้หญิงที่เขาสนใจก็มีความคล้ายคลึงกับหูอี้ซูมากถึงสองสามส่วน วันนี้เป็นวันเกิดของเขา โทรศัพท์ของเขามีสายเข้าไม่หยุดตั้งแต่เช้า ยืนอยู่ทำไมคะ ทำไมไม่รับโทรศัพท์ ที่เรากับอู๋อี้ซูเป็นแบบนี้มาตั้งนาน ทั้งหมดก็ไม่เป็นเพราะเจียงหมินเหวียน คุณไปส่งฉันกลับเถอะค่ะ ผู้หญิงคนนั้นคงจะกังวลใจเป็นบ้าแล้วมั้ง ช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินหรือเสื้อผ้าที่จะสวมใส่ ไม่ได้แพ้ลูกเศรษฐีมีเงินเลย แม้แต่ไช่เฉิงหยาง เองก็ยังคิดว่าเธอใช้ชีวิตอยู่อย่างยากลำบาก แต่แท้ที่จริงแล้ว อู๋วี่หลันส่งเงินค่าครองชีพให้เธอใช้อย่างเพียงพอทุกเดือน เพียงพอที่จะให้เธอใช้ชีวิตได้โดยไม่ต้องกังวลอะไร หลายปีมานี้ อู๋วี่หลันทำงานอย่างหนักเพื่อดูแลโรงละครเหมยหยวน และรับงานแสดงนอกจากจะทำเพื่อส่งเสริมและเผยแพร่อุปรากรจีนแล้ว ที่สำคัญที่สุดคือไม่อยากให้เลือดเนื้อเชื้อไขที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างแดนต้องตกระกำลำบาก หูอี้ซูเลือกเรียนที่โรงเรียนการแสดงแห่งหนึ่ง ซึ่งมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก เธออยู่ที่นั่นอย่างอิสระเสรี แต่ที่อยู่ดีๆ อยากกลับประเทศนอกจากจะเป็นเพราะคำอ้อนวอนของหูอี้หลัน อีกเหตุผลก็คือ เป็นเพราะความไม่สบายใจของตัวเอง เธองดงาม แถมยังมีความสามารถ อยู่ต่างประเทศก็มักจะมีคนลุ่มหลงในตัวเธอ เจียงหมินเหวียนกลับทิ้งขว้างเธออย่างไม่เห็นค่า เป็นเรื่องที่เธอไม่สามารถปล่อยวางลงได้ เหมยหยวนแทบไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย นอกจากเวทีที่เกิดเรื่องในปีนั้นถูกรื้อถอนออกไปอย่างอื่นก็เหมือนกับในความทรงจำ แม้แต่กลิ่นหอมของดอกเหลียวาก็ยังหอมอบอวลเหมือนตอนที่เธอจากลา ราวกับเพียงแค่กระพริบตาก็สามารถย้อนกลับไปถึงบ่ายวันนั้นวันที่เธอได้เจอกับเจียงหมินเหวียนเป็นครั้งแรก เจียงหมินเหวียนไม่มีอะไรเปลี่ยนไปเลย มีแต่ความรู้สึกของวัยรุ่นที่ตกตะกอนเป็นชายหนุ่มที่สุขุมมากขึ้น สายตาที่มองมาราวกับเราเป็นคนแปลกหน้า โทรศัพท์โทรตามด่วนขนาดนั้นไม่รู้ว่าคืนนี้ไช่เจิงหยางจะมัวเมาอยู่กับความอ่อนโยนที่ไหน สิ่งที่เจียงหมินเหวียนมีต่อเจียงจิงอิงอาจจะไม่เหมือนกับไช่เจิงหยางแต่อะไรก็ไม่แน่นอน ความสัมพันธ์ของคนเราเดิมทีก็ช่างเปราะบางโดยเฉพาะความรู้สึกของผู้ชาย ถ้าหากเจียงจิงอิงรู้ถึงความคิดของหูอี้ซู คงจะตะโกนใส่หน้าเธอไปสักสองที โดยเฉพาะการที่ไช่เจิงหยางมาเปรียบเทียบกับเจียงหมินเหวียน ไช่เจิงหยางเกิดมาก็เป็นคนไม่อยู่กับร่องกับรอย ต่างจากเจียงหมินเหวียนราวกับฟ้ากับเหว หลายปีมานี้เจียงจิงอิงเองก็พยายามผลักเจียงหมินเหวียนให้ออกห่าง หากเขาเป็นคนโลเลสักหน่อยสองคนนี้ก็คงไม่มาพัวพันกันอยู่แบบนี้ พอแล้วถึงเตียงแล้ว เป็นยังไงเจอหน้าคนรักเก่ารู้สึกยังไงบ้างล่ะคะ ผมกับอู๋อี้ซูไม่ได้มีอะไรทั้งนั้นแหละ วันนี้คุณก็เห็นแล้วไม่ใช่เหรอ จะชวนทะเลาะหรือไง คุณเป็นคนจุดไฟเองนะ ฮะ